ใส่ลูก
อย่าเพิ่ง
แม่อยู่พี่น้อง เบิ่งดูพี่น้องโอ้โหอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน ย่าน ย่านเขาอยู่พี่น้อง อาจจะถึงยี่สิบเลยพี่น้อง
บ่บ่ปานนั้น สิบห้านี่ล่ะ
ถึงอีกบ่ ประมาณยี่สิบห้าบ่
สิบห้า
สิบห้า อู้สลายใช่ คนหน่อยเลยพี่น้อง สิบห้าว่าสั่นลูกชายว่า งามๆเลยพี่น้องอ่อนซ้อน ยกไปเป็นถุงเลยพี่น้องจะสั่งก็มี ไปสั่งในร้านเขาเจ้าคนละ ผู้เขาเจ้าสั่งเอาสั่งเอา ใส่ถุงปุ๋ยพี่น้องบาดนี้ <laughs> เกี่ยวถุงพระปุ๋ยมานำเด้อบาดนี้ โอ้
เราไปแล้วเทื่อหนึ่ง
เออ งามๆเลยพี่น้อง ไปในใจผมใส่ถุงละ มันก็ไป ส่งสการพี่น้องพุ่นรถจอดอยู่พุ่น บาดนี้เราสิไปกับลูกชายเอง ไปส่งเขาเจ้า ส่งผู้ซื้อพี่น้องไปส่งบ้านเพิ่น ไปสั่งกับบ้านเลยพี่น้อง ยกเป็นถุงเลย ไทยเบิ่งซ้ำน่ะพี่น้อง ลองเสียงไทยเบิ่ง คลิปนี้ขอจบก่อนนะพี่น้อง ลุงเสียงไปก่อนหวัดดีครับพี่น้องลุงเสียงอีกนะหวัดดีครับพี่น้อง ซ้ำนี่นะพี่น้อง
ตอนมือนั่นแหละเนาะมืออันว่าอันหาโลเนาะ
ใส่ไปส่งละ อืมอืม
จำมือนั่นเนาะ
แค่จอยกับลูกชายกับอีพุ่น
โอ้นี่บ่ซ้ำซ้ำมือหาโลบัดนี้
ว่ามือมือหลังล้ามัน
ไปไปส่งเบิ่ง สิไล่ไปไหนดอกพี่น้อง ลูกชายว่าสิบห้า ลุงเสียงว่าสิถึงยี่สิบผลพี่น้อง ลูกชายว่าสิบห้าเอา ให้มันไปเบิ่งไปสั่งผล ร้านผู้ซื้อนะพี่น้องเขาเจ้าซื้อเขาสั่งเองว่าสั่น เอาใส่ไปถุงเดียวเลยพี่น้องใส่ ถุงยางไปเลย เอา ยกใส่สอบปุ๋ยไปเลยพี่น้องพุ่น ไปละ
อันยี่สิบมันกลายจะสร้างไว้
อืม
สิหา
อืม
มันสิใส่ถุงไม้ในกี่ใบ
เมียน ทางไปพี่น้อง มันก็ฟ้าโปร่งอยู่พี่น้องพุ่น เห็นดาวพี่น้องพุ่นเห็นดาวอยู่พุ่น เห็นดาวอยู่พี่น้องพี่น้องหน่อยๆอยู่พุ่น มันเชียงไทยมันเห็นบ่ เนี่ยมันก็บ่เห็นว่ะมันก็ ยามก่อนพี่น้อง สูงบ่ สูงแน่ไม่เห็นบ่ นี่หน่อยจะป่องมา นะซุปจักหน่อยกันพี่น้อง ซุปจักหน่อยกัน เห็นบ่พี่น้อง ซูม นี่พี่น้องเห็นอ่ะ ซูมเอาจะเห็น พระจันทร์จังแป้งอยู่พี่น้อง ขาวๆนี่พี่น้อง ใส่ไปละ ไปส่งบักหอยละพี่น้อง ไปละ ออกหน้าบ้านเราพุ่นทางคนดีพุ่นแล้วพี่น้อง ไปละ หักเขาในบ้านนู่นพี่น้องไปใส่ ไปละ รถกับพ่อรถพี่น้องเรียน คลิปนี้แจ้งค่อยจบก่อนพี่น้อง แจ้งกันนะสวัสดีครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าแจ้งไปก่อน บายบายพี่น้อง